สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ วันนี้นะคะทรายก็มีนิสัยนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะทำได้แล้วก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยยั่งยืนมากขึ้น แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ บางทีเนี่ยเราคิดว่าการที่เราจะรักษาสิ่งแวดล้อมได้เนี่ยเราจะต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือว่ารัฐบาลจะต้องออกมาตรการนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็อาจจะมีแค่คนบางส่วนที่ทำนะคะ แต่จริงๆแล้วทรายคิดว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คนตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยสามารถทำได้นะคะ ในประเทศไทยเนี่ยบางทีบางพื้นที่โดยเฉพาะในชนบทนะคะ ผู้คนก็ใช้วิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะยั่งยืนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้ทรายก็พูดถึงคนโดยทั่วไปนะคะ แล้ววิธีการที่จะทำให้เราสามารถมีนิสัยเหล่านี้ได้ทรายคิดว่าเราควรจะสนใจในสิ่งที่เราทำได้มากกว่าสิ่งที่เราทำไม่ได้นะคะ ต้องไม่สร้างความยุ่งยากให้กับเรา เพราะว่าถ้าสร้างความยุ่งยากให้กับเรา เราจะไม่อยากทำใช่ไหมคะ ใช้แนวคิดเหล่านี้ค่ะให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของเราหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราแล้วไอเดียทุกอย่างที่ทรายอยากจะบอกนะคะ message หลักๆเลยก็คือว่าถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมได้ 100% เราไม่ได้เป็น Greenpeace นะคะทุกคน แต่ว่าเราพยายามที่จะหาทางเลือกที่ดีกว่าสิ่งที่เราเคยทำมากกว่าเดิมค่ะ เพื่อที่เราจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนะคะทุกคน เริ่มด้วยการเปลี่ยนแปลงจากคนตัวเล็กๆนะคะ คนเล็กๆหลายๆคนนะคะ ถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ไม่ใช่เฉพาะคนกลุ่มใหญ่แค่กลุ่มเดียวนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่า 10 ข้อนี้มีอะไรบ้างค่ะ ข้อ1นะคะ พยายามใช้สินค้า refill ค่ะ เพราะว่าการใช้สินค้า refill อย่างที่ทุกคนรู้ดีนะคะ ก็คือเราเนี่ยลดการใช้พลาสติกนะคะ แล้วสินค้า refill เนี่ยก็ราคาอาจจะถูกกว่า สินค้าราคาเต็มนะคะ อย่างเช่นถ้าเราซื้อน้ำยาล้างจานเป็นขวดเนี่ย ซื้อเป็นขวดๆก็อาจจะใช้พลาสติกมากกว่าซื้อเป็นถุงมาเติมนะคะ หรือว่าถ้าใครรู้จักร้านค้าที่เขาสามารถจะเติมให้เราจากขวดที่เรานำมาจากที่บ้านเนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยประหยัดมากขึ้นแล้วก็ รักษาสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นนะคะ แล้วอย่างบางทีก็จะอาจจะเป็นพวกเครื่องสำอางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้ง refill หรือว่าเป็นอายแชโดว์ refill ทรายก็คิดว่าเป็นวิธีที่เราสามารถที่จะลดการใช้พลาสติกได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อ2นะคะ ใช้ขวดน้ำหรือว่าแก้วน้ำนะคะ ที่สามารถใช้ซ้ำได้นะคะ หรือว่า สามารถล้างและใช้ซ้ำได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยก็อาจจะมีตู้กรองน้ำต่างๆ ที่เราสามารถที่จะนำขวดที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยไปรองน้ำที่กรองได้นะคะทรายก็คิดว่าเป็นวิธีที่ดีนะคะ ดีกว่าการที่เราไปซื้อน้ำเป็นขวดๆนะคะ เพราะว่าเราก็ดื่มน้ำทุกวัน ขวดก็เยอะ ขยะก็เยอะนะคะ ทุกคน โชคดีหน่อยที่สกอตแลนด์นะคะ ดื่มน้ำก๊อกทรายก็เลย ไม่จำเป็นจะต้องซื้อน้ำขวด เวลาออกไปข้างนอกค่ะทรายก็จะพยายามใช้ขวดน้ำที่ทรายมีจากที่บ้านนะคะ หรือเวลาไปออกกำลังกายข้างนอกบ้านเนี่ยค่ะทรายก็จะพกขวดน้ำไปด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่มีจริงๆ หรือว่าลืมจริงๆทรายก็ยังซื้ออยู่นะคะ แต่ว่าพยายามที่จะลดทรายก็คิดว่าเป็นวิธีที่ดีนะคะ เพราะว่าทำให้เราเนี่ยประหยัดเงิน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยลดขยะบนโลกด้วยค่ะ ข้อ3นะคะข้อนี้นี่คือไม่แน่ใจว่า หลายคนอยากจะทำตามหรือเปล่านะคะ แต่เป็นข้อที่ทรายใช้มาเกือบปีแล้วนะคะทรายใช้ผ้าที่แบบสากๆหน่อย หรือว่าผ้าที่ไม่ได้เป็นผิวเรียบเกินไปค่ะ แล้วถ้าใคร ไม่อยากใช้เป็นผ้าก็อาจจะหาซื้อเป็นพวกฟองน้ำที่ทำจากพืชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ย่อยสลายได้สะดวกนะคะ หลังจากที่เราใช้ไปค่ะ ข้อ4นะคะ ข้อนี้อาจจะเป็นข้อที่หลายๆคนทำแล้วนะคะ แต่ว่าทรายเนี่ยบางทีก็ <laughs> ยังชอบใช้คลิงฟิล์มอะค่ะที่เป็นแบบพลาสติกนะคะ ในการเก็บของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะใช้เป็นถุงพลาสติกไปเลยในการเก็บของในตู้เย็นนะคะทรายก็คิดว่าวิธีการใช้ Tupperware นะคะ หรือว่าการใช้ถุงซิปล็อกนะคะ ที่แบบซักได้ค่ะ ก็อาจจะช่วยลดการใช้พลาสติกลงไปนะคะ ข้อ5นะคะ ข้อนี้ง่ายๆ แต่ยาก <laughs> สำหรับตัวทรายเองทรายก็ยังต้องฝึกตั้งแต่เด็กมา แม่ก็บอกว่าไม่ใช้ไฟต้องปิดไฟ ไม่ใช้ไฟต้องปิดไฟ แต่ว่าเราก็ลืมตลอดนะคะ แต่ข้อนี้ก็จะ ทรายก็ยังอยากจะแนะนำอยู่ดีนะคะ ว่าถ้าเราไม่ใช้ปลั๊กไฟหรือว่าเราเลิกชาร์จอะไรเงี้ยเราก็ดึงปลั๊กออกแล้วก็ปิดไฟนะคะ ก็ช่วยกันฝึกนะคะทุกคน <laughs> ข้อนี้คือแค่ตัวเราคนเดียวอาจจะไม่เห็นผลนะคะ แต่ถ้าเราทำกันเยอะๆในประเทศของเรานะคะ ก็อาจจะช่วยลดการใช้พลังงานลงค่ะ ข้อ6นะคะ ก็คือการใช้ถุงผ้านะคะ หรือว่าถุงพลาสติกเก่าที่เราใช้แล้วสำหรับไปซื้อของนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะออกจากบ้านถ้าเราคิดว่าเราจะไปซื้อของเราก็ติดถุงเหล่านี้ไปด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะมีถุงเหล่านี้ติดไว้ในรถหรือในกระเป๋าเผื่อที่เราจะต้องไปซื้อของเราจะได้มีถุงเหล่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ หลายๆประเทศทั่วโลกนะคะ เขาก็จะคิดเงินถ้าเกิดว่าเราซื้อถุงใช่ไหมคะ ถ้าเรามีถุงอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะได้ประหยัดด้วยนะคะ แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อถุงผ้าอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ มีมากสุดก็แบบแล้วแต่ความใหญ่ของครอบครัวเรานะคะ อาจจะ 4-5 ถุงนะคะทรายก็มีถุงที่ใช้บ่อยๆแค่ 3 ถุงเองนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเราหลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกไม่ได้เนี่ย เราก็ใช้ถุงพลาสติกซ้ำๆก็ได้ค่ะ จะได้ใช้คุ้มๆนะคะ ข้อ 7 นะคะ ซื้อของมือสองค่ะ <laughs> ข้อนี้นิสัยพูดบ่อยมากนะคะซื้อของมือสองไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้านะคะ อาจจะซื้อเป็นของแต่งบ้านนะคะ หรือว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์ของใช้ต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะซื้อมือสองได้ที่ประเทศไทยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะคะ แต่ที่ต่างประเทศเนี่ยการซื้อของมือสองเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> เมื่อวานทรายก็ไปซื้อเหยื่อมานะคะทรายเนี่ยไม่มีบัวรดน้ำนะคะ แล้วก็ขี้เหนียวก็จะใช้แก้วนะคะ ในการที่จะแบบตวงน้ำไปรดน้ำทั่วๆบ้านหรือข้างนอกบ้านนะคะ แต่เมื่อวานไปร้านขายของบริจาคมานะคะ ก็ได้อันนี้มานะคะ ยี่ห้อจากไอเกียเนาะ ใส่ไปดูราคาเต็มก็ 6 ปอนด์นะคะ อันนี้ใส่ซื้อมา 1.5 ปอนด์ก็โอเคนะ เพราะก็ดูยังสภาพยังดีอยู่นะคะ <laughs> แล้วการซื้อของมือสองนะคะทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินได้เยอะเลยค่ะทุกคน อย่างน้อย 50% นะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ วิธีที่ดีมากๆเลยก็คือใช้ของต่อจากคนอื่นนะคะ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยทรายเป็นเรื่องธรรมดานะเป็นเด็กต่างจังหวัดทรายได้ใส่ชุดนักเรียนต่อจากคนอื่น หรือว่าเสื้อผ้าต่อจากคนอื่นนะคะ เป็นเรื่องธรรมดามาก ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องน่ารังเกียจอะไรนะคะ ซึ่งทรายคิดว่าวิธีนี้ดีเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้เสื้อผ้าที่ผลิตออกมาเนี่ยได้อย่างคุ้มค่านะคะ ใส่ปุ๊บใส่ไม่ได้แล้วก็ใส่ก็ให้คนอื่นต่อ ซึ่งเป็นวิธีการรีไซเคิลที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ข้อ 8 นะคะ พยายามเลือกซื้อของที่แพ็กเกจไม่เยอะนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะมองเห็น หรือว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็อาจจะดูว่าแพ็กเกจนั้นเนี่ยย่อยสลายได้ง่ายไหม หรือว่าเรารีไซเคิลได้ไหมนะคะ เช่นบางทีถ้าเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปตลาดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ให้เลือกซื้อเป็นลูกที่แยกๆออกมานะคะ ไม่ซื้อเป็นแพ็คอะไรเงี้ย แต่ทรายรู้สึกว่าที่ UK เนี่ยจะยากๆหน่อยถ้าเราซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะคะ ของในแพ็กเกจก็จะเยอะหน่อยนะคะทรายก็ให้เลือกเอานะคะ ตามความเหมาะสมทรายก็ยังไม่สามารถที่จะไม่ซื้อของที่เป็นแพ็คได้ เพราะว่าของเป็นแพ็คจะถูกกว่านะคะ แต่ก็ทรายก็จะพยายามให้ดีที่สุด ถ้ามีของอะไรที่สามารถซื้อแบบไม่เป็นแพ็คได้ แยกแพ็คได้ทรายก็จะซื้อนะคะ ข้อ 9 นะคะ ทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลง บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยการทานเนื้อสัตว์มันจะไปมีผลอะไรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ คือเราอาจจะคาดไม่ถึงนะคะ มันอาจจะเป็นความรู้อะไรที่มันอาจจะลึกหรือว่ากว้างเกินไปสำหรับเรา แต่ง่ายๆเลยที่ทรายเข้าใจก็คือว่า
เดี๋ยวนี้นะคะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะมากนะคะ แล้วก็เราเนี่ยทานเนื้อสัตว์นะคะมากกว่าเมื่อ 50 ปีที่แล้วเนี่ย 6 เท่า เราต้องใช้พื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์นะคะถึง 80% ของพื้นที่เพาะปลูกในโลกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราใช้ที่ดินไปกับการเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็ใช้ที่ดินในการปลูกอาหารสัตว์นะคะทำให้เราเนี่ยขาดต้นไม้นะคะ หรือว่าพื้นดินที่ดีนะคะ ในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะทุกคน
แล้วก็ทำให้เกิด climate change หรือว่า โลกร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะไปอ่านเดี๋ยวทรายใส่ลิงก์ของ Greenpeace ไว้ให้ข้างล่างกันแล้วกันนะคะ ถ้าเราไม่ทานเนื้อสัตว์สักอาจจะเป็น 1 มื้อต่อสัปดาห์ หรือว่า 1 วันต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยทรายก็คิดว่าช่วยแล้วนะคะ ทรายชอบทานเนื้อสัตว์แล้วก็อาหารไทยก็จะมีเนื้อสัตว์เยอะนะคะ แต่ว่า เราแค่มื้อเดียวหรือว่าแค่วันเดียวต่อสัปดาห์ทรายคิดว่าเราทำได้นะคะทุกคน ข้อต่อไปนะคะก็คือการเลือกใช้ของที่ยั่งยืนหรือว่าย่อยสลายได้มากขึ้นค่ะ แต่ทรายต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรามีของใช้ที่ไม่ได้เป็นของใช้ที่รักโลกหรือย่อยสลายได้ก็ใช้ไปก่อนนะ ใช้จนพังแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราอยากจะรักโลกมากขึ้น เราก็เปลี่ยนไปใช้ของที่ยั่งยืนมากขึ้น และอีกข้อหนึ่งนะคะที่ทรายต้องบอกเลยก็คือว่าถ้าอย่างบางคนเนี่ยมีของใช้ที่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ของชิ้นนี้ได้นะคะ แล้วของชิ้นนี้ก็ไม่ได้รักโลกนะคะ อย่างเช่นแปรงสีฟันไฟฟ้าที่ด้ามก็ยังเป็นพลาสติกอยู่ทรายก็คิดว่าเราก็ใช้ต่อไปนะ เพราะว่าการที่เราจะรักษาสิ่งแวดล้อมได้เนี่ย สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะทำให้ชีวิตเรายุ่งยากมากขึ้นนะคะ แล้วก็การใช้แปรงไฟฟ้าทรายก็คิดว่าก็ดีนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปรงอะไรบ่อยขนาดนั้นนะคะ สำหรับวิธีเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ ทุกคนทรายก็ไม่คิดว่าทุกคนจะสามารถปรับใช้ได้ทั้งหมด แต่เลือกในข้อที่เหมาะกับทุกคนสามารถทำได้ แล้วเป็นวิธีที่ไม่ทำให้ชีวิตของทุกคนยุ่งยากไปมากกว่านี้นะคะ แล้วถ้าใครมีไอเดียอะไรนะคะ ที่อยากให้ทรายทำคลิปนะคะ ก็บอกได้ใน Facebook IG นะคะ หรือว่าในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ วันนี้ทรายขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ